Learning Zone พื้นที่เรียนรู้สู่อนาคต ร่วมสร้างพื้นที่ความรู้โดย มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED มาเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ไปกับ Etsy แพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันสำหรับพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษด้วย AI ร่วมแบ่งปันความรู้โดยคุณภริศเที่ยงธรรม กับเรื่องหลักการฝึกสื่อสารภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยตนเอง
สวัสดีครับ ผมพริษฐ์เที่ยงธรรม เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของสตาร์ทอัพการศึกษาชื่อ Edsy ซึ่งย่อมาจาก Education Made Easy นะครับ เราเป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล และก็กองทุน TED Fund ภายใต้กระทรวงอุดมการศึกษา วิทยาศาสตร์ นวัตกรรมและการวิจัยครับ ที่ผ่านมาเราเป็นแพลตฟอร์มสำหรับให้เด็กนักเรียนไทยสามารถเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารออนไลน์ผ่าน video conference กับคุณครูต่างชาติที่อยู่ที่ต่างประเทศ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเรามีนักเรียนอยู่ประมาณ 3,000 คน ที่มาเรียนออนไลน์กับเราทั้งจากที่บ้านและจากที่โรงเรียน ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เราเริ่มสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ ด้วยการใช้ AI มาสร้างเป็นเครื่องมือในการฝึกฝนพัฒนาทักษะ English Speaking ให้แก่นักเรียน ด้วยการสนับสนุนโรงเรียนและสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้นักเรียนได้มีโอกาสฝึกพูด speaking แบบรายบุคคล พร้อมรับคำชี้แนะจาก AI Coach ซึ่งทำหน้าที่ประมวลผลและให้คำแนะนำ เช่น การฝึกออกเสียง การใช้คำศัพท์ต่างๆ หรือรูปประโยคที่ถูกต้อง โดยในปัจจุบันได้มีการนำเสนอเครื่องมือ AI ดังกล่าว สู่โรงเรียนกว่า 50 แห่ง และมีนักเรียนกว่า 10,000 คนได้เริ่มทำแบบทดสอบและแบบฝึกฝน ซึ่งวันนี้ผมอยากจะมาร่วมแบ่งปันเทคนิคการฝึก English Speaking ฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยตนเอง จากที่บ้านจากที่ไหนก็ตาม ที่ผมได้รับเป็นเทคนิคมาจาก อาจารย์ดีเรกฮอปเปอร์ผู้เป็นผู้อำนวยการด้านการศึกษาวิชาการของสตาร์ทอัพของเรานะครับ โดยอาจารย์ดิเรกเป็นอดีตอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็มีปริญญาโทด้านภาษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่อาจจะสามารถแบ่งปันเพื่อให้ทุกท่านสามารถฝึกพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นใจขึ้น เราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยตนเองได้อย่างไรได้บ้าง อาจารย์ดิเรกได้ให้คำแนะนำไว้ว่ากระบวนการเรียนรู้และพัฒนาทักษะ speaking นะครับจำเป็นต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วน ก็คือ 1. Input 2. Output และ 3 คือ interaction Input ที่ว่าคือเช่นการฝึกรับฟังหรืออ่านสื่อภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง YouTube คลิปหรือการอ่านหนังสือพิมพ์อ่านมีเดียต่างๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ output ก็คือการฝึกนำออกมาใช้การสร้าง output เช่นการพูดหรือการเขียน และสุดท้ายแล้วก็ต้องมีส่วนที่ 3 ซึ่งก็คือ interaction ซึ่งคือการฝึกทั้ง2 input และ output ควบคู่กัน เป็นเหมือนการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมันในสถานการณ์ในชีวิตประจำวันจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากฝึกสื่อสารภาษาอังกฤษให้พูดได้คล่องมั่นใจนะครับ ก็ต้องฝึกให้ครบ input output และ interaction Input แล้วหลักๆก็คือการ เริ่มจากหัดฟังก่อน listening นั่นคือเหตุผลที่เวลาเราพูดถึง 4 ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ เราจะได้ยินเสมอว่า คือทักษะฟังพูดอ่านเขียน จะเป็นเรียงมาในลักษณะนี้ เริ่มจากฟังก่อน แล้วค่อยตามด้วยพูดและอ่านและเขียน มันมีเหตุผลของมัน ก็คือก่อนที่จะพูดได้เนี่ยเราควรที่จะฝึกฟังฝึก listening ก่อน เพื่อที่จะได้ซึมซับคำศัพท์รูปประโยคต่างๆ จนมีคลังคำศัพท์ มีคลังรูปประโยค รู้ว่าควรจะพูดยังไงออกเสียงยังไงให้ถูกต้อง เป็นความรู้ที่อาจจะต้องมีก่อน เพื่อที่จะมีความมั่นใจและมีความสามารถในการสื่อสารออกมาได้ในการพูด โดยการฟังนั้นก็มีแหล่งความรู้ แหล่งมีเดียต่างๆ มากมายที่จะสามารถไปลองดูได้ เช่น ไม่ว่าจะการฝึกฟัง ซาวด์แทร็กภาษาอังกฤษจากหนังต่างๆ ภาพยนตร์ต่างๆ หรือจากรายการใน Netflix หรือรายการทาง YouTube หรือก็ตาม ลำดับถัดไปคือฝั่ง Output ฝึกแค่ listening อย่างเดียว ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถพูดหรือ speaking ได้ เพราะนอกจากฟังแล้วคุณต้องฝึกสร้าง output ฝึกสื่อสารฝึกพูดออกมาด้วย ต้องฝึกพูดจริงๆ ซึ่งอย่างสมัยก่อนผู้ใหญ่จะบอกเราให้ ลองไปพูดหน้ากระจก ลองพูดภาษาอังกฤษหน้ากระจกดูพูดจากสิ่งที่เรียนมาจากในห้องเรียนเลยก็ตาม สมัยก่อนจะฝึกได้ไม่กี่รูปแบบประมาณนั้น แต่ทุกวันนี้เรามีโอกาสมากมาย มีสื่อ มีเครื่องมือ มี tools ต่างๆ ที่สามารถมาช่วยสนับสนุนเรื่องนี้ได้นะครับ ก็มีแอปพลิเคชันหลากหลายใน App Store ใน Android อะไรก็ตาม ซึ่งหามาใช้ได้ หามาลองใช้ได้อยู่แล้ว แล้วก็เครื่องมือเหล่านี้ก็สามารถ เช่นให้เราอัดเสียงกดอัดเสียงฝึกพูดออกมา เสร็จแล้วก็จะสามารถชี้แนะเราได้ว่าเราออกเสียงถูกต้องไหม หรือใช้คำศัพท์เป็นยังไง ควรปรับแก้อะไรยังไงนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาแชร์ resource เพิ่มเติมที่ Etsy มี แล้วก็ Etsy ได้ร่วมกับมูลนิธิสานอนาคตศึกษา CONNEXT ED ในการจัดเตรียมไว้สำหรับผู้ที่สนใจ ตัวแรกก็คือคลิปเพื่อฝึกการออกเสียง Phonics ซึ่ง Etsy ได้เตรียมไว้ ให้กับผู้ที่มีความสนใจ อยากจะเรียนรู้วิธีการออกเสียงคำแล้วก็รูปเสียงต่างๆ อย่างถูกต้อง ซึ่งทุกวันนี้ Phonics เป็นหลักการที่หลาย ๆ โรงเรียน หลาย ๆ สถานการศึกษา ผู้ปกครองให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะสามารถปูพื้นฐานให้เด็กนักเรียนตั้งแต่วัยแรกเริ่ม สามารถ รับรู้แล้วก็ทราบวิธีที่จะออกเสียงเหมือนชาวต่างชาติเจ้าของภาษาได้อย่างถูกต้อง อันนี้เป็นตัวอย่างคลิปคร่าวๆนะครับที่คุณครูนูนูที่เป็นอาจารย์ผู้สอนของ Etsy ทำการสอนคลาส Phonics
วันนี้เราจะมาเรียนเสียงสองแบบนะคะของตัว A แบบแรกคำนี้อ่านว่าอะไร คุ้นๆไหม apple right apple apple แสดงว่าตัว A ตัวนี้เป็นเสียง A นั่นเอง A แล้วบวกกับ p ใช่ไหม apple yes ตัว A เสียงที่สองของ letter A ของเรานะคะคำนี้อ่านว่า Very nice. Car, right? Car รถยนต์นั่นเอง C กับ H มาอยู่คู่กันดูซิจะออกเสียงว่าอะไร เด็กๆ คะคำนี้อ่านว่าอะไรเก้าอี้ภาษาอังกฤษ Chair, right? Ch air chair เพราะฉะนั้น ch จะเป็นเสียง sh นะคะ sh ลองดูคำไหนมีเสียง ch นะคะ มีเสียง ch อยู่ Cat, chair, bus, which one? ชัดมาก แน่นอนต้องเป็นคำว่าเก้าอี้หรืออ่านว่า Yes, chair. โอเค ไปต่อไปต่อ which one? อุ๊ย อันนี้มีคำใบ้อยู่ในรูปเลย which one? Number one แน่นอนนะคะ ก็คืออะไรคะ chips chips ใครชอบทานขนมแบบนี้นะคะ เป็นแบบมันฝรั่งทอดนี้ก็คือเรียกว่า chips นะคะ
สำหรับผู้ที่ มีการฝึก output อยู่อย่างเป็นประจำ และพอพูดภาษาอังกฤษได้ระดับหนึ่งแล้ว ก็จะมีอีกเครื่องมือหนึ่งที่ EDSY ได้พัฒนาขึ้นมา แล้วก็ร่วมกับมูลนิธิสานอนาคตศึกษา CONNEXT ED ในการแบ่งปันให้ผู้ที่ สนใจอยากจะประเมินทักษะ English Speaking ทักษะการพูดภาษาอังกฤษของตนเอง ตามมาตรฐานสากลยุโรป Common European Framework CEFR นะครับ เครื่องมือนี้เราเรียกว่า EdSpeak Test เป็นข้อสอบออนไลน์ ให้นักเรียนอัดเสียงตอบคำถาม ใช้เวลาประมาณ 20 นาที คล้ายๆ ข้อสอบ TOEFL แล้วก็มีคำถามตามรูปแบบของข้อสอบ Cambridge English ที่หลาย ๆ โรงเรียนใช้เลยนะครับ มีทั้งหมด 3 รูปแบบคำถาม ได้แก่การให้โจทย์เพื่อให้นักเรียน read aloud อ่านออกเสียง ตามเนื้อหาที่กำหนดเพื่อที่จะเช็คเรื่องการออกเสียงถูกต้องไหมหรือสำเนียงอะไรก็ตาม รูปแบบที่ 2 คือคำถามรูปแบบ open end question คำถามปลายเปิด ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียน เล่าเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเล่าเกี่ยวกับตัวเอง ระบบของเราก็จะนำมาวิเคราะห์เพื่อประเมิน คำศัพท์ที่ใช้รูปประโยคที่ใช้ความถูกต้องในการใช้ภาษา รวมถึงความคล่องแคล่ว fluency ด้วยนะครับ ลำดับสุดท้ายเป็นการอธิบายรูปภาพ ซึ่งเป็นรูปแบบคำถามที่เหมาะกับเด็กที่เล็กหน่อย แล้วก็อาจจะยังตอบคำถามปลายเปิดไม่ได้เลย ก็จะเป็นการช่วยให้เขาได้มีสื่อในการ พยายามพูดอธิบายรูปภาพออกมา โดยก็เป็นการอธิบายว่าเห็นอะไรบ้างในรูปภาพ แล้วก็เปรียบเทียบรูปภาพ 2 รูปอะไรก็ตามก็เป็นการเหมือนกับเป็นกิจกรรมให้ฝึกให้เด็กนักเรียน อธิบายภาษาพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษเพื่ออธิบายรูปภาพดังกล่าว แบบทดสอบออนไลน์นี้ก็คือทำจากเครื่องมือ device ประเภทไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งมือถือก็ตามนะครับใช้อินเทอร์เน็ต bandwidth ค่อนข้างต่ำเพราะว่าเป็นการแค่ ตอบคำถามอัดเสียงตอบคำถามอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป ไม่ใช่การดูวิดีโอคลิปนะครับก็ใช้เวลาทำทั้งหมดประมาณ 15-20 นาทีทำได้จากที่ไหนก็ได้นะครับแค่ต้องมีหูฟังใส่ headset ที่สามารถ กันเสียงได้ หรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสียงไม่ดังเกินไปนะครับเมื่อเข้ามาถึงในเว็บไซต์นี้แล้วเราก็จะมีโค้ดรหัสเพื่อที่ให้เข้าไปทำแบบทดสอบ เมื่อเข้ามาแล้วก็มีให้ระบุว่า ทำข้อสอบในฐานะนักเรียนในฐานะครูผู้สอน แล้วก็ ระบุชื่อนามสกุลชั้นเรียนห้องเรียนไปตามที่มีให้ระบุ ตัวข้อสอบมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นการเลือกคำตอบ multiple choice เพื่อที่จะประเมินทักษะความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษเบื้องต้น เมื่อทำประมาณ 15 ข้อนี้เสร็จแล้ว ก็จะสามารถไปต่อส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นการทดสอบ speaking จริงๆ ก็คือมีคำถามประมาณ 5-6 ข้อให้ผู้ทำทดสอบได้อัดเสียงตอบคำถามนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ในส่วนของ multiple choice ก็เป็นการถามความรู้พื้นฐานภาษาทั่วไป เรื่องการใช้คำศัพท์ การใช้ไวยากรณ์ แต่เป็นในเชิงภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ก็คือเป็นตัวอย่างเป็นคำถามที่เกี่ยวกับรูปประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่านะครับคำถามมีทั้งหมด 3 เซตนะครับ เซตละ 5 ข้อ ซึ่งก็จะปรับเปลี่ยน adaptive ไปตามคำตอบว่าถูกต้องหรือผิดตรงไหนยังไง ถ้าตอบผิดคำถามก็จะง่ายขึ้น ถ้าตอบถูกคำถามก็จะยากขึ้นหน่อยครับ เมื่อเสร็จฝั่ง multiple choice แล้วก็จะไปสู่ section ที่ 2 ซึ่งเป็นการทดสอบการพูดจริงๆ ก่อนอื่นเลยก็ต้องทดสอบว่ามีเสียงรอบข้างมากเกินไปไหม ถ้ามี background noise ค่อนข้างสูง ระบบก็จะขอให้เปลี่ยนสถานที่ในการทดลองในการทดสอบนะครับ หรือใช้ หูฟังที่มีการกันเสียงออกไป Hello my friends, today I'm here to do a microphone test. โอเค ขึ้นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าไม่มีเสียงรบกวนมากเกินไป เริ่มทำแบบทดสอบได้เลยครับ แบบทดสอบ speaking มีทั้งหมด 3 รูปแบบคำถามอย่างที่เรียนอย่างที่แชร์ไปก่อนหน้านี้ คำถามรูปแบบแรกคือการอ่านออกเสียง reading aloud ก็จะเห็นว่ามีบทความให้พวกเราอ่านนะครับ ซึ่งบทความดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะมีความยากนิดนึง แล้วก็มีรูปประโยคที่ซับซ้อนในบางช่วง เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เรา พัฒนาผ่านการวิจัยร่วมกับคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์เพื่อที่จะรวบรวมคำศัพท์และรูปประโยคต่างๆ ที่คนไทยออกเสียง ผิดบ่อย เราก็เลยพยายามมารวบรวมไว้ เพื่อให้ผู้ทดสอบได้ฝึกจนครบทุกรูปเสียงที่ผิดกันบ่อย Two gray kittens are on a roof. That woman with a blue shirt is very cold. A red ball is under the table. The pig is big. My dog is smart and strong. I carry a big bag to the store. Pasta is not on the menu. The bus stops close to the market.
โอเคครับ รูปแบบถัดไปคือคำถามปลายเปิดละ ซึ่งจะอาจจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นชินกับการพูดภาษาอังกฤษบ่อยๆ โดยส่วนใหญ่คำถามแล้วก็จะเป็นคำถาม ที่เกี่ยวกับ ใกล้ตัวหรือในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เป็นคำถามที่ดึงมาจากมาตรฐานสากลยุโรป CEFR เลย อย่างเช่นคำถามนี้ถามว่า Which one is your favorite, mountain or sea? Why and what do you like to do there? นะครับ ก็คือให้เลือกว่าให้เล่าว่าระหว่างภูเขากับทะเลชอบสถานที่ไหนมากกว่ากัน เพราะอะไรและชอบทำกิจกรรมอะไรที่นั่น ก็จะมีเวลาให้เตรียมตัวประมาณ 30 วินาที แล้วก็เริ่มอัดเสียงตอบคำถาม คำตอบก็ควรจะพยายามพูดให้ได้เกินอย่างน้อย 30 วินาที ถ้าทางที่ดีก็คือถึงสักประมาณ 1 นาทีเลยนะครับ เพื่อที่ระบบจะได้วิเคราะห์และตรวจสอบได้อย่างถูกต้อง My favorite place to go is the sea because I enjoy swimming and going to the beach. I enjoy collecting shells on the beach or even trash and junk on the beach to help the environment. แล้วก็รูปแบบคำถามสุดท้ายคือการอธิบายรูปภาพนะครับ บางทีก็จะมีรูปเดียวให้อธิบายว่าเห็นอะไรบ้าง หรือบางทีอาจจะมี 2 รูปแล้วให้เปรียบเทียบกันว่าแตกต่างอย่างไร อย่างคำถามนี้ก็คือมี 2 รูปซ้ายกับขวาให้อธิบายความแตกต่าง So on the left picture, we can see that there's a big bird, very big bird on the right, and then two small birds on the left side of the picture. While on the right picture, we only see two birds, two smaller birds. There are also two reindeers on the left picture, but there's no reindeer on the right picture. We can also see a duck, probably a duck mother, followed by her three children, ducklings, on the right picture, but none of them on the left picture. And while on the left picture, there are both lion and lioness. On the right picture, there's only the lioness, but not the lion. แล้วก็กลับมาที่คำถามปลายเปิดอีกครั้ง คำถามนี้ก็อยากให้เล่าเกี่ยวกับวันหยุดสุดสัปดาห์ว่าคุณทำอะไรบ้าง Tell me about your weekend. What are the activities you like to do and why do you like it? โอเค เดี๋ยวผมลองตอบ My typical weekend starts pretty late, but my first activity would be going to the gym to spend a couple hours working out in the gym. And then after a quick shower, I'll be off to have some lunch in the city to enjoy the day, relaxing day, and then perhaps go for a casual walk at the shopping mall or at the shopping street and finish my day in a relaxing tone.
เมื่อทำแบบทดสอบทั้งหมดแล้ว ซึ่งใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ก็จะได้รับผลออกมา เป็นผลรายบุคคล มีทั้งระดับ level ตามมาตรฐานสากลยุโรป CEFR แล้วก็มีคำแนะนำชี้แนะรายบุคคลในเชิงความคล่อง fluency ความถูกต้องในการออกเสียง pronunciation แล้วก็การใช้คำศัพท์ vocabulary ต่างๆนะครับเพื่อนำไปพัฒนาต่อไป นี่คือ รูปแบบ full report ที่เป็นตัวอย่าง อย่างตัวอย่างข้อสอบวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าผู้ที่ทำแบบทดสอบมาได้คะแนนสูงมากเกือบเต็ม 230 ตามหลักของ Cambridge English ซึ่งเมื่อเทียบเท่าแล้วคือเท่ากับ CEFR level C2 แล้วก็ระดับ proficiency ของ Cambridge ซึ่งมาตรฐานสากลยุโรป CEFR เนี่ยก็เป็นมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาเริ่มผลักดันใช้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ เพราะเป็นมาตรฐานสากลที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ว่าเป็นสามารถครอบคลุมเนื้อหาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร English for Communication ได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน โดยหลักของ CEFR แล้วก็คือเน้นตัวชี้วัดที่เรียกว่า can do statement ว่าในแต่ละบทเรียนแต่ละเนื้อหาเนี่ยนักเรียนควรจะสามารถ can do something สามารถทำอะไรได้บ้าง เช่น สามารถ tell directions บอกเส้นทางการเดินทาง หรือสามารถ explain abstract concept สามารถอธิบายเนื้อหาที่ซับซ้อนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ตามหลักกระทรวงศึกษาแล้วก็คือกระทรวงอยากให้ นักเรียนที่จบประถมศึกษาปีที่6เนี่ยอยู่ที่ระดับ A1 แล้วก็นักเรียนที่จบมัธยมศึกษาปีที่ 3 อยู่ที่ระดับ A2 แล้วก็นักเรียนที่จบมัธยมปลายจบม.6 นะครับควรจะอยู่ที่ระดับ B1 นะครับนอกจากนี้แล้วเราก็ยังสามารถดูรายละเอียดได้ว่าในเชิงความคล่องในเชิงระดับคำศัพท์ที่ใช้ในเชิงการออกเสียงเนี่ยได้คะแนนออกมาเป็นยังไง สมมุติความคล่องก็ไปดูได้เลยว่าคุณพูดออกมา จากอัตราการพูดของคุณเนี่ยคุณพูดออกมาได้เร็วประมาณไหนดูจำนวนคำต่อนาทีเลยถ้าคุณพูดได้ประมาณ150คำต่อนาทีก็คือเป็นอัตราที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็เทียบเท่าเจ้าของภาษาเลยนะครับเจ้าของภาษาจะพูดอยู่ที่ประมาณ130ถึง200คำต่อนาที ในส่วนของคำศัพท์ เราก็จะมาดูได้เลยว่าคำศัพท์ที่คุณใช้ในคำตอบทั้งหมดนะครับคุณใช้คำศัพท์เลเวลไหนบ้าง ซึ่งโดยปกติแล้วโดยทั่วไปแล้วเราก็ไม่ค่อยใช้คำศัพท์ที่ซับซ้อนเกินไปหรอกเราก็จะใช้คำศัพท์อยู่ในระดับ A1 เป็นหลักอยู่แล้วเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราไม่จำเป็นต้องใช้คำศัพท์ที่ยากแต่ว่าการที่คุณใช้ คำศัพท์ระดับที่สูงขึ้นเช่นในระดับ A2 หรือ B1 คำศัพท์ที่มีความ ลุ่มลึกซับซ้อนมากขึ้นหรือตรงจุดตรงประเด็นมากขึ้นเนี่ยก็แปลว่าคุณมีคลังคำศัพท์ที่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างใหญ่แล้วก็สามารถเลือกใช้คำศัพท์ได้อย่างเชี่ยวชาญนะครับก็จะเห็นได้ว่าอย่างการทำทดสอบอันนี้ก็ผมใช้คำศัพท์ A1 อยู่ที่ประมาณ 68% แต่ที่เหลือแล้วอีกประมาณ 30% เนี่ยก็เป็นคำศัพท์ในระดับที่สูงขึ้นไปแสดงผมมีคลังคำศัพท์ที่ค่อนข้างเยอะและหลากหลายนะครับส่วนเรื่องการออกเสียง pronunciation ก็สามารถดูได้เลยว่าคุณออกเสียง ผิด รูปเสียงคำไหนเป็นพิเศษนะครับ เช่น ในตัวอย่างนี้คือเสียงเออซึ่งผมอาจจะออกเสียงผิดบ่อย หรือเสียงเฉอะเสียงเตอะอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มาดูได้ว่าควรจะ ฝึกรูปเสียงไหนเป็นพิเศษเพื่อที่จะปรับปรุงให้ออกเสียงได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับโอเคครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะมีทั้งผลการประเมินระดับทักษะการพูดคะแนนของ EdSpeak เทียบเท่าระดับมาตรฐานยุโรป CEFR แล้วก็เทียบเท่าระดับมาตรฐานของ Cambridge Assessment ต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็จะมีคำแนะนำตามตัวชี้วัดคำแนะนำเพื่อพัฒนารายบุคคลเลย เช่นความคล่องในการพูด ระดับคำศัพท์ และความถูกต้องในการออกเสียง กลับมาที่เทคนิคของเรา input output interaction นะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วน interaction ก็คือนอกจากที่เราฝึก รับ input มาบ่อยๆ แล้วก็ฝึกสร้าง output อย่างเป็นประจำเนี่ย เพื่อที่จะไปฝึก เพื่อที่จะนำไปสื่อสารได้จริงในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องมีให้ครบ ก็คือตัวสุดท้ายคือตัว interaction interaction คืออะไร ก็คือการหาโอกาสเพื่อไปฝึกใช้ภาษาโต้ตอบกับผู้อื่น เหมือนในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ สมมุติเราฟังมาอย่างเดียว เราไปพูดหน้ากระจกอย่างเดียวคงไม่เพียงพออยู่แล้ว ไม่ได้การันตีว่าเราจะพูดโต้ตอบสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ เพราะฉะนั้นต้องมีการฝึกใช้จริงนะครับ ก็อาจจะต้องหาโอกาสฝึกพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆ ฝึกพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวต่างๆ หรือแม้กระทั่งฝึกพูดโต้ตอบกับอาจารย์ที่โรงเรียน คุณครูที่โรงเรียน Edsy เราก็มีคลาสสดที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกพูดโต้ตอบกับคุณครูชาวต่างชาติผ่าน ทางออนไลน์จากที่ต่างประเทศนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดคลิปตัวอย่างคลาสของ Edsy ที่มีความน่าสนใจ
I have a unicorn, guys. Ta-da!
Seriously? Pick any toy that is on the screen.
Yes. Oh, look. You have.
The living mommy.
Okay, Freya, go ahead. What is your unicorn's magical power?
Rainbow power?
Okay, today a tour. Whoa, what's this thing? Is it a fish?
No. No, two.
It's a turtle. Good job. How many legs does an octopus have?
It has 8 legs.
8 legs? Ah!
Imagine that you receive a letter that says, "We are pleased to inform you that you have been accepted to the Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry." What would you do? Wingardium Leviosa, welcome to the wizarding world where all the magic lies in your wand. If you haven't seen, number 1, choose one word that best describes you. A. Daring. You are a brave person. B. Loyal. You are loving and would never leave a friend's side in times of need. C. Clever. You are smart and sophisticated. D. Strong. You have a lot of energy. No one can take you down. Number 2, on a Saturday night, you can be found.
ก็หลักๆ วันนี้ก็คง จับมาเท่านี้นะครับ เทคนิคที่อยากให้จำไว้เพื่อกลับไปฝึกการพูดภาษาอังกฤษด้วยตัวเองที่บ้านได้ก็คือ หา input เยอะๆฝึก output บ้าง แล้วก็หาโอกาสในการได้ฝึก interact มี interaction กับคนอื่นโดยใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ขออนุญาตฝากเทคนิคสั้นๆ นี้ไว้ด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ขอบคุณครับ
เพราะการศึกษาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED.